สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องโศกาภิวัฒน์ครับ
ผมแปลนธนวัฒน์นะครับผมรับบทวายุครับ
ครับสวัสดีครับผมบอสธนบัตรครับรับบทเป็นเกรฟครับผม
ผมก้าวหน้ากิติพัฒน์ครับรับบทเป็นรุจครับ
ผมตั๊ดทศวรรษครับรับบทเป็นฤทธิ์ครับ
ผมทูเจชลัดครับรับบทเป็นเจดครับ
ผมภูมิทาวินครับรับบทเป็นจักรครับ
นี่เห็นกันแค่ 6 คนนะฮะแต่จริงๆ คนที่เล่นเป็นลูกพี่คลาวเดียมีทั้งหมด 8 คน คุณผู้ชมฮะเสพรอยยิ้มสดใสของหนุ่มๆเข้าไปเยอะๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าในภาพยนตร์นี่รับรองว่าไม่มีได้เห็นรอยยิ้มสดใสแบบนี้แน่นอนนะครับในหนังระทึกขวัญเรื่องโศกาภิวัฒน์นะครับเพราะว่าในเรื่องหนุ่มๆทุกคนเขาบอกว่าอยู่คฤหาสน์ที่ตัดขาดจากโลกภายนอก ใครที่ทำผิดกฎโดนคุณแม่ลงโทษอย่างทรมานแน่นอนนะฮะซึ่งคุณแม่สุดโหดของพวกเขาก็คือนักแสดงมากฝีมือที่กลับมาคืนจออีกครั้งครับพี่คลาวเดียจักรพันธ์นะครับหลังจากภาพยนตร์เข้าฉายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะไทยบันเทิงก็เลยได้หนุ่มๆ6คนมาเผยประสบการณ์ใหม่ครับ เล่าทั้งในเรื่องของการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกของหลายคนเลย แล้วก็การใช้ Special Effect กับร่างกายครับแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะฮะแล้วก็ที่น่าสนใจก็คือวิธีการเข้าถึงบทบาทผ่านเสียงเพลงครับที่พี่คลาวเดียส่งแรงบันดาลใจมาถึงนักแสดงรุ่นน้องแหละครับ
กูไม่เข้าใจ
เราได้ tactic จากคุณพี่คลาวเดียด้วย เพราะว่า เขาจะมี tactic ที่แบบว่าใช้เพลงในการเข้าถึงอารมณ์ เราก็แบบไปขอความรู้จากพี่เข้ามา เราก็เลยมองว่าเฮ้ยมันเจ๋งมากเลย เราก็เอามาลองใช้แล้วมันแบบอ๋อมันมีศาสตร์นี้ด้วยเหรอเราจะมีซีนที่ยัง spoil ไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นเพลงชื่อว่า Black Tie ของพี่เจฟซาเตอร์ครับผมใช้ดนตรีมันจะแบบกระหึ่มกระหึ่มหน่อย
สำหรับผมก็ประสบการณ์ใหม่ที่ได้รับจากการเล่นหนังเรื่องนี้ก็คือ เราได้มีโอกาสทดลองเป็นผู้พิการนะฮะ <laughs> เพราะว่าหนังเรื่องนี้เราจะได้ติดเอฟเฟกต์ ของการโดนเฉือนอวัยวะ แต่ละส่วนของนักแสดงแต่ละคนอย่างผมก็เห็นแวบๆแหละใน teaser ก็อาจจะพูดได้เนาะของผมก็โดนตัดนิ้ว อยู่ในกองเนี่ยเราก็จะเป็นคนที่ ใช้ ติดรอเดินเก๊กทั้งวันไม่ใช่ <laughs> ก็คือเราจะเหลือแค่นี้ฮะทั้งมือซ้าย ผมจะโดนในเรื่องก็จะโดนข้างซ้าย แล้วก็จะใช้ชีวิตอันนี้ทั้งวัน ก็สัมผัสได้ถึงความลำบากประมาณนึงนะ อย่างเช่น เวลาจะเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ยมันก็ นิดนึงเหลือแค่นี้มัน ควบคุมยาก
ไม่ต้องทำได้
อะไรอย่างนั้น กินข้าว เฮ้ยทำไมผมถึงยกตัวอย่างไปในห้องน้ำนะ
ผมมันจะเป็นใน teaser ก็อาจจะเห็นเนาะเป็นเล็บ ทีนี้การที่เป็นเล็บเนี่ยเราต้องมีซิลิโคนหรือเป็นแบบเป็นกาวมาติดบนเล็บ แล้วก็ทำเอฟเฟกต์ให้เหมือนกับว่ามันโดนหลุดออกไป ทีนี้เนี่ยผมก็ต้องอยู่กันทั้งวันเหมือนกันครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นกาวเนี่ยมันก็จะอาจจะไปโดนผ้าโดน อะไรก็กลายเป็นว่า นิ้วก็จะ มีแต่กาวมีแต่ขุยอะไรเงี้ยครับก็จะลำบากนิดนึงเหมือนกัน
เราเป็นลูกรักของแม่ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะโดนเจ็บที่หัวใจ
โดนราดน้ำร้อนครับ ใช่ แล้วก็ส่วนอย่างอื่นก็ไปดูในโรงนะครับ
<laughs>
ทำไมผมจำอะไรไม่ได้เลยเหรอครับ
นับว่าเป็นหนังระทึกขวัญที่ช่วยเปิดโลกการแสดงให้กับนักแสดงรุ่นใหม่นะฮะ
แม่ของลูกตายไปนานแล้วจ้ะ
สิ่งที่ทีมงานไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้นเลยก็คือเรื่องของดราม่านะครับใน X จะมีแฮชแท็กเกิดขึ้นเลยว่าแฮชแท็กแบนโศกาภิวัฒน์นะครับหลังจากมีการอ้างถึงว่าต้นฉบับเนี่ยมาจากแฟนฟิกนะครับซึ่งผู้กำกับอย่างคุณแบงค์ณัฐชัยก่อนหน้านี้เองชี้แจงว่ามีการซื้อลิขสิทธิ์ออกมาอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็ได้อธิบายขั้นตอนของการทำงานไปแล้วด้วยส่วนทางฝั่งของนักแสดงเขาบอกว่าขอตอบดราม่านี้บ้างว่าในฐานะนักแสดงเนี่ยก็ขอรับหน้าที่ทำหน้าที่ที่ดีที่สุดครับ
ต้องยอมรับว่าผมไม่ได้ทราบมาก่อนว่ามันมีเรื่องของแฟนฟิกหรืออะไรพวกนี้ แค่พอทราบว่ามันเป็นนิยายมา แล้วก็ พอได้รับโอกาสที่มาเป็นนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องโศกาภิวัฒน์เนี่ยเราก็ทำหน้าที่แค่ในส่วนของการรับผิดชอบในส่วนของบทบาท เราก็ต้องขออภัยด้วย ต้องขอโทษด้วยที่ทำให้แบบว่า อาจจะกระทบในความรู้สึก แต่ว่าใดๆแล้วพวกเราไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ทำให้พวกเขารู้สึก แย่เลยไม่มีครับไม่มี
ซีนโชว์หุ่นฮะทำให้หลายคนต้องฟิตร่างกายด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นสายออกกำลังกายกันอยู่แล้วนะครับอย่าง 2J ชลัดเพื่อนๆยกให้เป็นซิกแพคเทพที่สุดในแก๊งนะฮะส่วนตั๊ดทศวรรษออกกำลังกายครับไม่มากไม่น้อย6วันต่อสัปดาห์นะฮะ ภูมิทาวินเขาอินการต่อยมวยนะครับพวกเขาบอกว่าฟิตเพื่อเตรียมพร้อมกับงานในวงการและที่ได้กลับไปก็คือเรื่องของสุขภาพใจคลายเครียดไปด้วยครับ